หลังจบงานแห่เจ้าของมูลนิธิอำเภอเบตงก็จะเป็นงานแห่เจ้าของวัดกวนอิมค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชัย
สวัสดีครับ
ค่ะงานแห่เจ้าวัดกวนอิมนี้จัดขึ้นกี่วันคะ
ทางวัดกวนอิมนะครับจะจัดขึ้นทั้งหมด ห้า วันนะครับ
ค่ะ
ก็จะเริ่มตั้งแต่นะครับวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ครับ
ค่ะ วันที่ สิบสาม ช่วงเช้ามีอะไรบ้างคะ
วันที่ สิบสาม ช่วงเช้านะครับ เวลา เก้าโมงเช้านะครับ ก็จะมีพิธีขึ้นเสาโกเต็งนะครับและจุดธูปใหญ่ครับผม
อืม ค่ะ แล้วส่วนช่วงเย็นล่ะคะ
ช่วงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ จะมีพิธีอ่าอัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม อัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
พิธีอัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ทางวัดกวนอิมนะครับ จะไปทำพิธีนะครับ แถวโรงแรมบัตเตอร์ฟลายนะครับ ช่วงเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ
วันที่ สิบสี่ มีอะไรบ้างคะ
วันที่ สิบสี่ นะครับ จะมีพิธีเดินเวียนเทียนสะเดาะเคราะห์นะครับ แล้วก็ตามด้วยอาบน้ำมันเดือดครับ
ช่วงประมาณกี่โมงคะเวียนเทียน
เวียนเทียนสะเดาะเคราะห์นะครับ จะเวียนเทียนประมาณทุ่มครึ่งครับ
ส่วนวันที่ สิบห้า ล่ะคะ
วันที่ สิบห้า นะครับ จะมีพิธีเดินเวียนเทียนสะเดาะเคราะห์นะครับ ช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับ และจะมีเชิญเจ้าลงเกี้ยวนะครับ เวลาสามทุ่มครึ่งครับ
ส่วนวันที่ สิบหก ล่ะคะ
วันที่ สิบหก นะครับ เวลานะครับ เจ็ดโมงเช้านะครับ จะมีพิธีแห่เกี้ยวนะครับ จะออกแห่ที่ตลาดนะครับ ช่วงเย็นนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ จะมีพิธีลุยกระเบื้องนะครับ ที่หอนาฬิกาเบตงครับ
แล้วก็
แล้วก็จะอาจจะตามด้วยนะครับ พิธีลุยไฟนะครับ ที่ปากอุโมงค์นะครับ
ส่วนวันที่ สิบเจ็ด ล่ะคะ
วันที่ สิบเจ็ด นะครับ จะมีพิธีส่งเจ้ากลับสวรรค์นะครับ เวลา หกโมงเย็นครับ
โต๊ะ ไปโต๊ะก็ได้ กระเป๋าพี่อะเอาขึ้นขึ้นไปเก็บด้วย
อยู่ในห้องมัธยม
เดี๋ยวขึ้นไปด้วย
เก็บไว้เหรอ
เอากระเป๋าขึ้นไปตั้ง